ขายที่ดินนะคะ 1 ไร่นะ อยู่ที่หมู่บ้านหนองตะพดนะคะ ก็วันนี้สวัสดีพี่ๆนะคะ วันนี้เปิ้ลมาขายที่ดิน 1 ไร่ อยู่ที่หมู่บ้านหนองตาพดนะคะ ก็เข้าจากถนนลาดยางเส้นหลักหนองตะพดเลยนะคะ เข้าไปในถนนดินตรงนี้นะคะ ประมาณ 100 เมตร มีเพื่อนบ้านเยอะมาก แปลงนี้ สนับสนุนให้ซื้อนะคะ ซื้อไว้เก็งกำไรก็ยังได้นะคะ เพราะว่าราคาไม่แรงมาก ขายที่ราคา 2,500,000 บาทนะคะ แล้วก็มีเพื่อนบ้านเยอะมากนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นแบบชุมชนหมู่บ้านนะ แต่มีโครงการบ้านจัดสรรขึ้นตอนนี้เยอะมากนะคะ มีทั้ง CJ มีทั้งโลตัส อยู่ใกล้ๆนะคะ ประมาณ 1 กิโลนะคะ นี่เป็นแปลงที่ 2 นะคะ 1 ไร่ ขายที่ราคา 2,500,000 บาท ลดลงมาจากราคา 2,800,000 นะคะ ตอนนี้เหลือ 2,500,000 ราคานี้โอเค เปิ้ลมองว่าไม่แพงเกินไปนะคะ ราคาซื้อได้แล้ว บริเวณนี้ก็จะมีบ้านเช่าของชาวต่างชาตินะคะ หรือบ้านของต่างชาติเยอะนะคะ ที่เขามีภรรยาไทยมาซื้อที่ดินเขาก็มาปลูกบ้านอยู่บริเวณใกล้ๆนะคะ แปลงนี้กว้างนะคะ ติดถนน 30 เมตรเลยนะคะ หน้ากว้าง 30 เมตร ลึกเข้าไป 40 เมตรนะคะ ดู ว้าว เพื่อนบ้านเยอะมากนะคะ เหมาะทั้งเก็งกำไร เหมาะทั้งซื้ออยู่อาศัยนะคะ น้ำไฟสะดวกมากนะคะ เพราะว่าเป็นหมู่บ้านที่เปิ้ลอยู่ที่นี่แหละค่ะ หมู่บ้านหนองตะพดเป็นบ้านเกิดของเปิ้ลนะคะ เปิ้ลก็จะรู้ว่าที่ดินแปลงนี้โอเคน่าซื้อนะคะ ซื้อไว้เก็บไว้เก็งกำไรนะคะ ให้เปิ้ลดูแลต่อให้ก็ได้ หรือว่าจะซื้อแล้วขายต่อก็ได้นะคะ ฝากเปิ้ลขายก็ได้นะ นี่นะคะ เข้ามาจากถนนลาดยางของเส้นหลักหนองตะพดเลยค่ะ อยู่ในเขตเทศบาลเมืองชะอำนะคะ อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรีค่ะ เนี่ยออกไปเนี้ยก็ไปชายหาดชะอำนะคะ ประมาณ 4 กิโลเมตรนะ สวยๆค่ะ สวย แปลงนี้สวยมากเลย ถนนเนี่ยเป็นถนนสาธารณะนะคะ ถนนหน้าบ้านก็เป็นสาธารณประโยชน์นะคะ สามารถขอทางเทศบาลให้เข้ามาทำถนนให้ได้นะ ถ้าต่อไปถนนเข้าตรงหน้าที่ดินนะราคามันจะไม่ใช่แบบนี้นะคะ นี่เขาขายเพื่อที่ว่าเขาก็มองว่าถนนมันยังไม่เป็นลาดยางหน้าที่ดินเขาก็ขายที่ราคาที่เหมาะสมแล้วนะคะ รูปแปลงก็สวยด้วย เลเว่นมีปั๊มน้ำมันอยู่หน้าปากซอยเลยนะคะ ทางเข้าหนองตะพดเลย ตรงนั้นก็จะมีตลาดนัดนะคะ ไปแค่เปิ้ลว่าไม่ถึง 1 กิโลก็ถึงแล้วนะคะ พวก CJ พวกปั๊มน้ำมัน พวก 7-Eleven นะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ มาขายที่ดินแปลงนี้เพื่ออยากให้คนที่หาที่ดิน 1 ไร่อะค่ะ มองหาที่ดิน 1 ไร่ในหนองตะพดอะมาซื้อนะคะ วิวภูเขาแม่นางพันธุรัตน์ด้วย เผื่อคนที่ยังไม่รู้ว่ามีที่ดินสวยๆแปลงนี้อยู่นะคะ มาซื้อกันได้เลย วันนี้เปิ้ลก็ไปละค่ะ บ๊ายบายค่ะ